वक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटिसमप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा।
สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ได้กลับมาพบกับทุกคนอีกครั้งกับคลิปวิดีโอหนึ่งในสิบสองราศีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จงขจัดความกลัวออกไปจากหัวใจ จงขจัดความกังวลออกจากชีวิต เดินหน้าสู้ชีวิตมีพรุ่งนี้เสมอค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีเมษ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายนถึง สิบสาม พฤษภาคม ปีใหม่ปีนี้คงจะเป็นปีที่ดีกว่าเดิม ปีที่ผ่านมามีเรื่องราวมากมาย มีสิ่งมากมายที่เราต้องพบเจอ คนทุกคนมีแต่วาดหวังไว้ว่าปีนี้ต้องพบเจอสิ่งที่ดีๆ ความหวัง ศรัทธา ปาฏิหาริย์ ย่อมมีให้กับคนที่คิดดีทำดีปฏิบัติดีเสมอค่ะ พระองค์จะนำทางให้เราพบกับความสุขความสำเร็จ หากเรามีความศรัทธา แต่เราต้องแบ่งแยกความศรัทธากับความงมงายให้ได้ เราจะได้เดินทางไปสู่ความสำเร็จค่ะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายชาวราศีเมษ มาดูกันนะคะ ว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชาวราศีเมษจะพบเจออะไรบ้าง มาดูกันนะคะ ระมัดระวังคนสูงขาวจะทำให้คุณต้องทุกข์ต้องกลุ้มเป็นกังวล คนสูงขาวนี้อาจจะเป็นเพื่อน เป็นญาติ เป็นคนใกล้ชิดของคุณก็เป็นไปได้ บุคคลที่คุณต้องพบเจอ ภาพ เอ่อ การทำนายนี้เป็นภาพรวม ขอโทษค่ะ เป็นภาพรวมของชาวราศีเมษนะคะ ก็คือทั้งปีทำนายให้คือทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ระมัดระวังศัตรู คนคิดร้าย คนสูงขาว บุคคลนี้ขอให้คุณระมัดระวังค่ะ จะมีเรื่องกลุ้มใจ ทุกข์ใจ เป็นกังวลใจ อาจจะมีเรื่องทุกข์ เรื่องกลุ้ม เป็นกังวลกับบริวาร บริวารอาจจะทำให้คุณต้องทุกข์ ต้องกลุ้ม นำอุปสรรคปัญหามาให้คุณ คุณก็ค่อยๆจัดการแก้ไขคลี่คลาย แล้วคุณจะผ่านพ้นไปได้ค่ะ จะได้เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติ ต่างภาษา ต่างประเทศ งานด้านต่างประเทศ หรือเกี่ยวข้องกับธุรกิจด้านต่างประเทศ การเดินทางไกลต่างประเทศก็เป็นไปได้ค่ะ คนทางไกลจะเดินทางมาหาหรือติดต่อมา คุณจะได้ข่าวคราวจากคนทางไกล คนที่จากคุณไปนานแล้วห่างหายกันไป อาจจะกลับมาพบมาเจอคุณอีกครั้งค่ะ อาจจะต้องทำอะไรหลบๆซ่อนๆ โกหกในบางสิ่งบางอย่าง เพื่อทำในบางสิ่งบางอย่าง หลบซ่อนซ่อนเร้นปิดบัง บางครั้งการโกหกไม่ได้เลวร้ายเสมอไป แต่บางทีเราก็ทำเพราะความจำเป็น บางทีเมื่อเราพูดความจริงแล้ว มันอาจจะไปกระทบใจ แต่มหาเดวีว่าบางทีสิ่งที่เราพูด สิ่งที่เราทำเปิดเผยเคลียร์ใจทั้งหมดมันย่อมดีกว่าค่ะ อาจจะได้เกี่ยวข้องกับเอกสาร อาจจะเป็นเอกสารการเดินทางติดต่อ เซ็นเบิกกู้ถอนเอกสาร การเซ็นสัญญาเอกสารต่างๆ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ระมัดระวังการเซ็นค้ำประกันต่างๆ หรือการขึ้นโรงขึ้นศาลก็เป็นไปได้ ขอให้ระมัดระวังค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่าง แม้การทำนาย มันอาจจะเป็นไปได้หรือไม่ได้อยู่ที่ความเชื่อ แต่สิ่งที่เราควรระมัดระวังก็คือ รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามค่ะ เรารู้ว่าเออมันจะเกิดขึ้นนะ เวลาเราจะทำอะไร เราก็ต้องมีสติในการตัดสินใจค่ะ บางครั้งสิ่งที่เกิดขึ้น มันคือบ่วงชะตากรรมที่คุณต้องพบเจอ บางทีเราไม่ได้คาดคิดหรอกว่าเราจะได้เจอมัน แต่เราก็ต้องได้พบเจอ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุด คุณต้องมีสติในการตัดสินใจ มีสติในการนึกคิดไตร่ตรอง บางทีคำพูดของเราก็เหมือนกัน เมื่อเราพูดออกไปแล้ว มันก็ไม่สามารถกลับคืนได้ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะทำอะไรไตร่ตรองถึงผลได้ผลเสียก่อนค่ะ แล้วเราจะผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ค่ะช่วงนี้คนโสดอาจจะมีพบเจอคนรู้ใจ หญิงโสดชาวราศีเมษอาจจะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน อาจจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าหรือสูงวัยกว่าคุณ ก็พิจารณาด้วยนะคะ อาจจะมีคนเข้ามาขายขนมจีบ แต่ก็ระมัดระวังเขามีเจ้าของแล้วค่ะ จะได้เกี่ยวข้องกับคนในเครื่องแบบ ทหาร ตำรวจ หมอพยาบาล หน่วยงานราชการ ที่คุณต้องไปพบเจอเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน อาจจะเป็นไปได้ทั้งเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องการงานของคุณก็เป็นไปได้หากใครมีการสอบการแข่งขันเกี่ยวกับ ราชการก็มีเกณฑ์เป็นไปได้ที่ชาวราศีเมษจะประสบความสำเร็จในการสอบการแข่งขันค่ะ ความรักครอบครัวใครที่มีคู่อยู่แล้ว ช่วงนี้ความรักครอบครัวความสุข คุณจะได้โชคจากคนที่คุณรัก คนที่คุณรักจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้กับคุณค่ะ จะได้โชคจากหญิงสูงวัย ญาติผู้ใหญ่หัวหน้างาน หรือเอ่อแม้แต่บุคคลที่คุณเคารพหรือเอ่อเป็นญาติผู้ใหญ่ของคุณ เขาจะให้โชคให้สิ่งที่ดีๆค่ะ จะได้ร่วมงานเลี้ยง งานสังสรรค์ งานกินเลี้ยง งานเฉลิมฉลอง งานข่าวดี แสดงความยินดี ใครที่มั่นหมายกันมานานแล้ว อาจจะมีเกณฑ์การแต่งงานเกิดขึ้นค่ะ มีข่าวดีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นกับคนที่มีคู่อยู่แล้วค่ะ เงินก้อนใหญ่กำลังจะเข้ามาในมือ อาจจะเป็นจากการสิ่งที่คุณลงทุนไว้ สิ่งที่คุณทำไว้กำลังตอบแทนเข้ามาค่ะ โชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ มีเกณฑ์การลงทุนในบางสิ่งบางอย่าง งานของคุณอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจ ช่วงนี้เกณฑ์การลงทุนของคุณจะประสบความสำเร็จค่ะ แต่เงินไม่ค่อยเหลือเก็บ มีเข้ามาจ่ายออกไป แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณไม่ได้มีเงิน มีแต่คุณอาจจะลงทุนในบางอย่างเพื่อหวังเงินก้อนใหญ่ การลงทุนนี้จะประสบความสำเร็จค่ะ เงินก้อน เงินตกเบิก เงินจากธนาคาร เงินจากแหล่งเงิน เงินจากสถาบันการเงิน หรือแม้แต่เงินจากการขายสิ่งของ ขายที่ดิน หรือการทำงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ คุณจะประสบความสำเร็จ จะได้เงินก้อนเป็นกอบเป็นกำนะคะสำหรับคุณ เกณฑ์การงานจะผ่านพ้นจะคลี่คลาย การสอบการแข่งขันจะประสบความสำเร็จ การเปลี่ยนแปลงงานไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นค่ะ แม้จะเหนื่อย แม้จะมีสิ่งที่ต้องทำต้องจัดการ แต่คุณจะสามารถฟันฝ่าผ่านพ้นไปได้ เกณฑ์การงานก็ค่อนข้างดีค่ะ แต่ให้ระวังความผิดหวัง บางครั้งอาจจะมีสิ่งสองสิ่งมาให้คุณเลือก แต่คุณอาจจะไม่ได้ดั่งใจที่คุณต้องการ คุณต้องเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มันอาจจะไม่ได้เป็นของคุณทั้งสองสิ่ง ก็ระมัดระวังความผิดหวังล่มสลายด้วยค่ะ แต่ยังดีมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษา มีครอบครัวขององค์พระศิวะปกปักรักษา จะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรค ในสองปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ชาวราศีเมษก็จะประสบพบกับสิ่งที่ดีเอ่อค่อนข้างที่จะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือไม่ได้มีสิ่งที่เลวร้ายเสมอไป ก็ยังมีสิ่งที่ดีๆ เอ่อเรามาดูสรุปกันนะคะ สำหรับชาวราศีเมษประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เกณฑ์การงาน จะประสบความสำเร็จ จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงงานไปสู่สิ่งที่ดี การเปลี่ยนแปลงอาจจะมีอุปสรรคจากบริวารบ้าง ก็ระมัดระวังไว้ คนลักษณะของคนสูงขาวหุ่นใหญ่จะทำให้คุณต้องทุกข์ต้องกลุ้มเป็นกังวล แต่ในภาพรวมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เหนื่อยกับเกณฑ์การงาน แต่จะประสบการประสบความสำเร็จ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการสอบการแข่งขันเป็นราชการค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงิน ช่วงนี้ไม่ค่อยเหลือเก็บในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชาวราศีเมษการเงินไม่ค่อยเหลือเก็บ มีเข้ามาจ่ายออกไป แต่เป็นการลงทุน แล้วการลงทุนนั้นจะประสบความสำเร็จ คุณสามารถมองหาสิ่งใหม่ๆได้ ธุรกิจใหม่ๆได้ เพราะจะประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ ในเรื่องของเกณฑ์การงาน เอ่อ ในเรื่องของเกณฑ์การเงินนะคะ คืองานกับเงินค่อนข้างจะประสบความสำเร็จ แม้จะมีงานเยอะวุ่นวายเข้ามา แต่ทั้งงานทั้งเงินการลงทุนใหม่ๆ จะประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ ส่วนในเรื่องของความรัก คนโสดอาจจะพบเจอคนรู้ใจ จะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน แต่ขอให้ระมัดระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของค่ะ ดูให้ดี เอ่ มีสติในการตัดสินใจ บางทีเราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้หัวใจอย่างเดียว เราต้องใช้เหตุผล ใช้สมองของเราเพื่อเลือกในสิ่งที่ดีที่สุด แม้มหาเทวีจะพูดไปเยอะ มากมาย แต่ถ้าเราไม่มีสติในการตัดสินใจของเราเอง ทั้งชีวิตนะคะ ไม่ใช่เราจะเลือกแค่อย่างเดียวหรือณเวลานั้นต้องตัดสินใจให้ดีค่ะ แต่ส่วนคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว จะมีการมั่นหมาย งานแต่ง ความสุข ความสำเร็จ การตั้งท้อง มีบุตร ข่าวดีเกี่ยวกับความรัก ครอบครัว ความสุขจะมีเข้ามาค่ะ เกณฑ์การเดินทางไกลของคุณนั้นมีมีค่ะ มีเกณฑ์การเดินทางไกล อาจจะเกี่ยวข้องกับถึงการเดินทางไกลต่างประเทศ จะมีโชคกับธุรกิจการงานด้านต่างประเทศด้วยค่ะ ส่วนสุขภาพก็มีบ้างที่เจ็บป่วยเล็กน้อย แต่ไม่มีหนักหนาสาหัสค่ะ สรุปก็คือค่อนข้างดี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับชาวราศีเมษ จะดีได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ขึ้นอยู่กับตัวเราด้วย ไม่ใช่แม้เพียงแค่การทำนาย เราต้องมีสติในการตัดสินใจ เมื่อเราคิดดี ทำดี ปฏิบัติดี สิ่งดีๆก็จะเป็นของเรา ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันปีใหม่ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ